ของใช้ในครัวสองสิ่งนี้อย่าเอาไว้ใกล้กันเด็ดขาดครับ อย่างแรกคือด่างทับทิม อย่างที่สองคือน้ำตาลทราย ทำไมถึงห้ามเอาไว้ใกล้กัน ไปดูครับ ผมจะทำให้ดู ถ้าวันใดวันหนึ่งมันหกลงพื้น ถ้ามันอยู่ในกระปุกไม่เป็นไรครับ ถ้ามันหกลงพื้น แล้วมีการเสียดสีกันเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะสงสัยว่าด่างทับทิมเขามีไว้ทำไม แม่บ้านเขาจะเอาไว้ล้างผักล้างผลไม้ บังเอิญถ้าบ้านเลี้ยงน้องแมวไว้ วันไหนที่น้องแมวไล่จับหนูวันนั้นแหละครับ ถ้าเกิดไปชนมันล้มหกลงมา เป็นเรื่องบังเอิญสุดๆ ไฟมันจะลุกขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ถ้าบ้านใครเป็นบ้านไม้นะบันเทิงเลยครับ กลับมาไม่เหลือทั้งหลัง
หอมเลย
ทางที่ดีเราควรเก็บไว้ไกลๆกันครับ อย่าเอาไว้ใกล้กันเลย สิ่งที่เราไม่คาดคิดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ บ้านเราเรากว่าจะสร้างมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง โหอันตรายครับเห็นแบบนี้น่ากลัวมากเลย ฝากกดแชร์ให้คนอื่นที่ยังไม่รู้ด้วยครับ อันตรายมากเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ